Squid Game เล่นลุ้นตาย เรื่องราวลึกลับของเหล่าผู้เข้าแข่งขันหลายร้อยชีวิตที่ประสบปัญหาทางการเงิน และต้องการแข่งขันในเกมเด็กเล่นที่เต็มไปด้วยปริศนาลึกลับเพื่อชิงเงินรางวัลมหาศาล บรรดาผู้เล่นตอบรับคำเชิญสุดประหลาดด้วยความหวังว่าจะคว้าทั้งชัยชนะทั้งชัยชนะและเงินรางวัลมหาศาล แต่โชคร้ายที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าราคาของความพ่ายแพ้นั้นต้องจ่ายด้วยชีวิต จนเป็นผลให้เหตุการณ์บานปลายไปสู่การนองเลือด ด้วยจำนวนผู้เข้าแข่งขันถึง สี่ร้อยห้าสิบหก คน จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่มีผู้คนหลากหลายจากแทบทุกมิติของสังคม ไม่ว่าจะเป็น กีฮุน พ่อม่ายที่เผชิญความล้มเหลวทางธุรกิจและปัญหาหนี้สิน เพื่อนที่โตมาในละแวกเดียวกันของเขา ซังอู ซึ่งสอบติดมหาวิทยาลัยชื่อดังและได้ทำงานในบริษัทหลักทรัพย์ แต่กลับเจอทางตันในท้ายที่สุด และยังมีแซบยอก ผู้ลี้ภัยจากเกาหลีเหนือที่ดิ้นรนเพื่อให้ครอบครัวของเธอได้อยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้ง รวมถึงตัวละครอื่นๆที่น่าสนใจอย่าง ด็อกซู ที่เป็นนักเลง และจุนโฮ ตำรวจที่ค้นพบเกมนี้เข้าระหว่างออกตามหาพี่ชายของเขาที่หายตัวไป แล้วคุณจะพบว่าตัวเองนั้นอดที่จะอินและลุ้นตามไปกับตัวละครทุกๆตัวในเรื่องไม่ได้ จีฮุนทำการต่อสายไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่ระบุไว้ในนามบัตรที่มีรูปวงกลม สามเหลี่ยม และสี่เหลี่ยมปรากฏอยู่ จากนั้นจึงลืมตาตื่นขึ้นมาในที่ที่ไม่คุ้นเคย ณ สถานที่สุดประหลาดที่แต่งแต้มด้วยสีสันสดใสเหมือนในหนังสือนิทาน และเป็นสถานที่ที่ผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้ง สี่ร้อยห้าสิบหก คน ที่ล้วนตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังมารวมตัวกัน ก่อนเริ่มเกมผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกคนได้รับแจ้งว่า ถ้าไม่อยากเล่นเกมกรุณาแจ้งเราตอนนี้ แม้จะได้รับโอกาสในการเลือกว่าจะร่วมเล่นเกมหรือไม่ แต่เหล่าผู้เข้าร่วมแข่งขันต่างไม่คัดค้าน เพราะหวังโอกาสในการชนะเงินรางวัล เมื่อเกมเริ่มต้นขึ้น สนามเด็กเล่นกลับกลายเป็นพื้นที่แห่งความสับสนวุ่นวายที่เต็มไปด้วยความน่าสะพรึงและเสียงกรีดร้องอื้ออึง เมื่อเริ่มเมื่อเริ่มเกมแล้วทางออกเดียวที่มีคือการเล่นเกมให้ชนะ และเพื่อจะเป็นผู้ชนะและเอาชีวิตรอด ผู้เข้าร่วมแข่งขันต่างต้องเอาชีวิตของผู้เข้าร่วมแข่งขันคนอื่นเป็นเดิมพัน แล้วผู้ชนะของเกมสเกลใหญ่ยักษ์สุดอลังการที่ยากจะคาดเดานี้จะเป็นใคร เหล่าผู้เข้าร่วมแข่งขันจะดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากเกมสุดอันตรายนี้ได้อย่างไร ล้วนเป็นประเด็นที่น่าสนใจไม่ควรพลาดทั้งนั้น การติดติดตามรับชมผลงานซีรีส์สุดระทึกจินตนาการ Squid Game เล่นลุ้นตายมีทั้งหมด เก้า ตอนได้ที่ Netflix นั่นเอง